ผม สวัสดีครับเอาเลือกได้เด้อ เลือกเลือกได้มีมีมีเอ็นมีเนื้อขีบใส่จานได้เอาแนวชีพไม่อ้ายแล้วเนี่ย เอาแนวชีพไม่อ้ายแล้วเนี่ย ครับผมอยู่ที่ตลาดคุณนายนะครับผม พอกันนะครับผมอยู่กับเชฟบอลนะครับมื้อนี้ครับผม กำลังลุยนะครับผม ฟ้าวนะครับผมฟ้าวมาค่ำว่าซั่นโอ้มาค่ำว่าซั่น มาค่ำว่าซั่นมาค่ำคักเนาะพี่น้อง ครับเตรียมหมูมานะครับผมเป็นหมูเป็นเนื้อร้านหมูร้านเนื้อพร้อมแล้วนะครับผม ครับอยู่ ตลาดคุณนายนะครับผมสำหรับวันนี้ ครับ เป็นกระเพาะเป็นเนื้อเปื่อย แล้วก็ เนื้อเศษเนื้อขาเลาะนะครับกระเพาะไส้ลิ้นตับนี่ครบหมดครับผม ครับอยู่กับเชฟบอลนะครับผมแล้วก็เชฟจิกระตืบนะครับผม กำลังลุยเนี่ยอยู่นะครับผม อันนี้ก็ลาบกินอีกแล้วครับกินทุกมื้อครับเอาลาบดิบ ครับผมครับสวัสดีจ้า ครับผมฝากมุกหนุนด้วยนะครับผมทุกวันศุกร์นะครับตลาดคุณนายขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม